สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารแซ่บๆกันค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยไม่อ้วนมากด้วยนะคะ วันนี้เราจะชวนมาทำเป็นยำเห็ดเข็มทองใส่ไส้กรอกนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่ เวลาเราทำยำกินเองเนี่ยนะ มันถูกใจตรงที่เราสามารถปรับรสชาติได้ตามชอบเลยนะ บางคนซื้อยำกินแล้วก็ไม่ถูกใจไม่สู้ทำเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง สำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยไส้กรอก เห็ดเข็มทองค่ะ มีพริกกระเทียม กระเทียมเนี่ยอย่างที่เคยบอกหลายๆคลิปว่าบางคนเวลาทำยำอ่ะเขาไม่ใส่กระเทียม แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าใส่หน่อยมันก็จะมีความหอมมีความกลมกล่อมนัวดีนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ มีน้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็พวกผักยำต่างๆนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะใส่เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่สะดวก วัตถุดิบก็มีประมาณนี้นะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากตั้งหม้อต้มน้ำนะคะ เดี๋ยวเราลวกเห็ดกับ ตัวไส้กรอกกันก่อนนะ ก็รอจนกว่าน้ำจะร้อนนะคะ พอน้ำร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่เห็ดเข็มทองกับไส้กรอกเนี่ยลงไปลวกได้เลยนะ อันนี้นะคะก็คือเห็ดเข็มทองกับไส้กรอกที่เราลวกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ คือเราลวกแป๊บเดียวให้เขาพอสุก เอ่อ ที่ลวกๆไปแล้วก็ภาพตัดไปเมื่อสักครู่ก็คือแบตกล้องหมดนะคะ ก็เลย ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลยให้เพื่อนๆดูได้ตอนนี้นะคะ ทีนี้พอเราลวกเรียบร้อยแล้ว เราก็มาปรุงตัวน้ำยำกัน น้ำยำก็ไม่มีอะไรมาก มีพริกกระเทียมนะคะ น้ำตาล น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน โดยที่เราสามารถปรุงปรับรสชาติได้ตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะ คนจนทุกอย่างละลายเข้ากันนะคะ เราก็ชิมรสชาติว่าเป็นรสชาติที่มันถูกใจหรือยัง ถ้าเกิดว่าถูกใจแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวเห็ดเข็มทองแล้วก็ไส้กรอกที่เราลวกเอาไว้ลงไปเลย แล้วก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ พอเราคนจนทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ก็ให้เราชิมรสชาติว่ามันถูกใจหรือเปล่า ถ้าถูกใจนะคะ สุดท้ายเราก็ใส่พวกผักยำลงไปนะ ซึ่งผักยำของเราวันนี้มีเป็นผักชีนะคะ บางคนจะใส่เป็นขึ้นฉ่าย หรือว่าใส่เป็นพวกต้นหอม หอมแดง อะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลยนะ แต่วันนี้เราใส่แค่นี้นะคะ แล้วเราก็เคล้าให้เขาเข้ากันนิดหน่อย แค่นี้เอง เราก็สามารถเอาเขาไปจะเสิร์ฟกันได้แล้วนะเนี่ยค่ะ นิดหน่อยก็ไปเสิร์ฟกันเลย และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของยำเห็ดเข็มทองใส่ไส้กรอกของเราในวันนี้นะคะ เป็นเมนูแซ่บๆที่ทำง่ายแล้วก็รสจัดอร่อยเหมาะกับคนไทยๆอย่างพวกเรานะ แล้วก็มีความไม่อ้วนมากเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครกลัวจะอ้วนสามารถเปลี่ยนจากไส้กรอกเป็นพวกอกไก่ หรือว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่ค่อยมีมันก็ได้นะคะ อันนั้นก็จะทำให้เราอร่อยแล้วก็ไม่อ้วนได้เหมือนกันนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เรามาฝากกัน ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอนหนึ่งทุ่มตรงค่ะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำ สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะ เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนๆมาปรับปรุง แล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ